กราบสวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับกับต้นเดือน ผมจะมา cover หลายๆตัวนะครับที่อาจจะส่งผลกระทบกับเหรียญในเกม ไม่ว่าจะเป็น Farmer World หรือว่า Alien World ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ Let's go ตัวแรกนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆคอยสังเกตก็คือทอง อ่า ตัวนี้ผมจะขออนุญาตใช้ของ เอ็ม ที โฟร์ มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ในทองตอนนี้กำลังมาแรงเพราะว่ามันเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนอยู่นะครับ ตัวนี้จะส่งผลกระทบมากๆกับตลาดคริปโต เพราะเวลาเกิดสงครามเนี่ยแน่นอนว่าเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะหยุดชะงักไป ดังนั้นทองก็ยังเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนหมายปอง มาดูภาพรวมในรายอาทิตย์กันก่อนนะครับ ในรายอาทิตย์เนี่ยจะเห็นว่าทองตอนนี้ยังเป็นเทรนขาขึ้น ซึ่งยอดเดิมของทองเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ ดูแนวโน้มแล้ว New High ตัวนี้กับสถานการณ์ปัจจุบันที่กำลังจะเกิดสงครามอยู่ ผมคิดว่าน่าจะทะลุได้ ย้อนกลับมาดูในรายวันกันนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้หลังจากที่เกิดสถานการณ์ที่รัสเซียบุกยูเครนเนี่ย ตัวทองเนี่ยวิ่งกระฉูดแล้วก็เทลงมา มาทำฐานใหม่ตรงจุด New High ก่อนหน้านะครับ และในปัจจุบันเนี่ยหลายๆอย่างก็สถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย ตัวทองเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากจะหลุดนะครับ ก็เพื่อนๆดูเส้นตัว Channel ตัวนี้ไว้นะครับ ถ้าหลุดตัวเนี้ยราคาทองเนี่ยจะลงมาเทสอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถ้าหากทองไม่สามารถทะลุ Channel ลงมาได้นะครับ ยังไงเป้าหมายที่ สองพัน เหรียญเนี่ยผมก็มองว่าสามารถทะลุขึ้นไปได้แน่นอนนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูวอลลุ่มแท่งนี้ที่ตีกลับมานะครับ หลังจากที่มันวิ่งขึ้นไป แต่การตีกลับของมันมาปิดลบในวอลลุ่มที่ค่อนข้างเยอะกว่าทุกๆวันที่ผ่านมาเนี่ย มันปิดลบมาแค่นิดเดียวนะครับ ไม่เยอะตัวนี้ ดังนั้นเนี่ยตัวแนวโน้มเนี่ยผมคิดว่าน่าจะวิ่งในกรอบ channel นี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายของทองก็ยังมองเห็น New High อยู่นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ของคริปโตเคอเรนซีเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือ btc เมื่อตอนที่คนแห่กันเข้าไปซื้อทอง แล้วก็ทำให้ตัว btc เนี่ยมันวิ่งลงมานะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถวิ่งทะลุโลเดิมนะครับ ประมาณ สามหมื่นสามพัน ที่ทำไว้ แล้วมันก็เด้งขึ้นกลับไปทันทีนะครับ ดูตัว volume ในการซื้อขึ้นไปในครั้งนี้ก็ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ volume ในแท่งปิดบวกตัวนี้เนื้อเทียนเนี่ยค่อนข้างเยอะ ตัว btc ก็ยังมีแนวโน้มในขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะถ้าหากผ่าน สี่หมื่นห้าพัน มาได้นะครับ จุดต่อไปที่เหรียญ btc จะเข้าไปทดสอบก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ เพื่อนๆก็รอดูไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะต้องมาลุ้นดูอีกทีว่าจะสามารถยืนเหนือ สี่หมื่นห้าพัน ได้หรือเปล่า ถ้ายืนเหนือเส้น สี่หมื่นห้าพัน ได้ เป้าหมายต่อไปก็คือ ห้าหมื่นสองพัน นะครับสำหรับตัว btc ถ้า btc เนี่ยส่งผลในแง่ดีก็จะทำให้ตลาดคริปโตต่างๆเนี่ยจะกระเตื้องขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถมองแนวโน้มสำคัญได้ว่าตัวตลาดคริปโตเคอเรนซีในเหรียญต่างๆเนี่ย มันจะไปในทิศทางไหนนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถดูได้เพื่อเป็นแนวโน้มหรือว่าเทรนด์ว่าเกิดอะไรขึ้น กลับเข้ามาสู่นะครับใกล้ตัวเรามากขึ้น นั่นก็คือเหรียญ wax นั่นเอง ซึ่งเป็นเหรียญแม่ในเครือของ Chain wax เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆอ่า ตรงนี้จากที่ผมประเมินไว้เนี่ย ถ้ามันเป็นขาขึ้นที่ดีเนี่ย มันก็ไม่ควรที่จะวิ่งมาหลุด หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันก็วิ่งทะลุมานะครับ จากที่ผมเคยให้แนวโน้มว่าอาจจะทำ C fail ตอนนี้ไม่ทำ C fail แล้วนะครับ ก็เป็น C ปกติ ก็จะเป็นในรูปของการปรับตัวในรูปแบบของ แฟลต นะครับ แต่ก็ยังมีแนวโน้มที่ดีนะครับ ก็ยังสามารถมองได้ว่าเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะว่าในตอนนี้มันก็ไม่ได้ทำ new low นะครับ ก็ยังทำการยก low ยก high อยู่นะครับ มาลุ้นกันต่อไปว่ามันจะสามารถยก high ได้หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้มันเริ่มยก low มาแล้วนะครับ มาดูในรายวันนะครับ เป้าหมายของ wax เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามเก้า ดอล เดี๋ยวต้องมาลุ้นดูนะครับว่าจะสามารถทำ New High ใหม่ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่สามารถทำได้ก็แสดงว่าที่เราเคยวิเคราะห์ไว้ว่ามันเป็นขาขึ้นของ wax นั้นอาจจะไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นการปรับตัวอีกครั้งก็ได้ ผมก็อยากให้เพื่อนๆตีเส้นนี้ไว้นะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มดูกันใหม่ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้า wax นะครับไม่เลยเส้นตัวนี้ลงไปเราก็สามารถถือได้แบบอุ่นใจนะครับ ตัวนี้ก็จะทำทิศทางขาขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เป้าหมายก็จะมาทดสอบที่ไฮเดิมนะครับ ศูนย์จุดสามเก้า ดอลประมาณตรงนี้ เพื่อนๆก็ตีเส้นไว้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะวิ่งยก high ยก low ขึ้นไปแล้วก็มาทดสอบที่เส้นนี้นะครับ ศูนย์จุดสามเก้า ดอล แล้วถึงตอนนั้นเพื่อนๆก็ดูอาการอีกทีนะครับว่ามันสามารถวิ่งทะลุไปได้อย่างแข็งแกร่งหรือเปล่า หรือทำท่ามา sideway อยู่ราวๆนี้นะครับ ถ้าใครถือเป็นลักษณะการเทรดก็ถ้ามันขึ้นมาชนแนวต้านตัวนี้ก็ให้ปล่อยก่อนนะครับ แล้วค่อยวิ่งลงมารับใหม่ แต่ถ้าใครที่ถือไว้เพื่อทำการเล่นเกม ตัวนี้ก็ยังมองว่าสามารถถือได้ยาวๆนะครับ ทิศทางในปีนี้ก็ยังต้องลุ้นอยู่สถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ ว่าจะบานปลายไปแค่ไหน กลับเข้ามาสู่เหรียญของ tlm ก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าจะทะลุแนวต้านไปได้ แต่มันก็ทุบลงมาแค่วันเดียวนะครับ มาดูการทุบ การขึ้นในครั้งนี้เก็บไว้เนี่ยวอลลุ่มเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับกับแท่งตัวนี้ แต่การทุบของมันลงมาเนี่ยต่อให้มันทำเป็น pattern การกลืนกินขาลงกับรูปแบบแท่งเทียนเนี่ย แต่ว่าวอลลุ่มมันเองเนี่ยดูแล้วยังต่ำนะครับ ที่มันทุบลงมาภายในวันเดียว ใน volume การซื้อกลับครั้งนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยทรงตัวไม่ค่อยดี เพราะทำ new low ใหม่นะครับ แต่ volume การตีกลับขึ้นมาในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าสวยงามนะครับ ถ้าเป็น pattern ของแท่งเทียนตัวนี้ก็จะทำเป็นในรูปแบบของ invert hammer นะครับ ตัวนี้แนวโน้มที่จะขึ้นไปทดสอบ high เดิมตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหก เหรียญสำหรับ tlm ทีนี้มาดูในส่วนของเหรียญ FW บ้างนะครับ เหรียญอาหาร เหรียญไม้ แล้วก็เหรียญทองของ Farmer World ดูจากรูปแบบแล้วเนี่ยยังไม่พบสัญญาณนะครับว่ามันจะขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ยังค่อยๆซบเซาลงเรื่อยๆนะครับ ตัว FW เนี่ยดูแล้วก็ค่อนข้างอันตราย ถึงแม้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยจะมี Monthly Report ของทาง FW ออกมารายงานนะครับ แต่ดูก็สามารถกระตุกได้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูในรายชั่วโมงกัน ตัวนี้หลังจากที่ประกาศ Monthly Report ของ Farmer World มาเนี่ย ก็มีคนจำนวนหนึ่งที่มีความเชื่อมั่นกับทางเกมว่าตัวเกมเนี่ยจะอัปเดตแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ ก็มีคนซื้อตุนไว้นะครับ ในแท่งตรงนี้ ดูวอลลุ่มคนเข้าก็ค่อนข้างเยอะนะครับกับรายชั่วโมง แต่มันก็สรุปไม่ได้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆมามาดูตรงรายวันซะมากกว่า ในแท่งเทียนรายวันเนี่ย ในตัวเหรียญไม้เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับ วอลลุ่มมันเนี่ยยังปกติไม่ถือว่ามากหรือว่าน้อย แล้วแท่งเทียนก็ปิดมาเป็น ปิดมาเป็นลบนะครับ ตัวนี้แท่งเทียน ก็อันตรายนะครับ เปิดมาอีกวันหนึ่งก็คือวันนี้ก็เริ่มมีการทยอยเทขายลงมาอยู่เหมือนเดิม ก็ยังหาฐานล่างไม่เจอนะครับ ก็เพื่อนๆก็ต้องระวังไว้นิดนึง มาดูตัว Monthly Report ของเขานะครับ ที่เขาบอกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีแต่คนถามเขานะครับว่าจะทำการอัปเกรดหรือเปล่านะครับ เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะตอบให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ แต่จะตอบด้วยคำถามอื่นนะครับ แสดงว่าเพื่อนๆไปถามเขาผิดนะครับ เพื่อนๆไปถามไม่ตรงคำตอบที่เขาจะตอบนะครับ มันเหมือนใครแถวๆบ้านเราเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เขาก็บอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าสู่สงครามการเงินที่แท้จริงนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะหมายถึง การเงินของรัสเซียหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เขาก็พูดถูกนะครับ สวิตทำการปลดรัสเซียออกจากระบบธนาคารโลกแล้วนะครับ ก็เป็นสงครามการเงินจริงๆนะครับ เขาก็บอกต่อว่า มันเหมือนกับเขาเนี่ยผัดวันประกันพรุ่งนะครับ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือเปล่าเนี่ย แต่มันก็เป็นความจริงนะครับ ตัวนี้เขาก็บอกต่อท้ายอีกว่าแม้คุณเนี่ยจะเกลียดความมืดแค่ไหนนะครับ พระอาทิตย์ก็ยังคงตกดินนะครับ ตัวนี้เขาก็พูดออกมาในสองแง่สองง่ามนะครับ แต่อีกประโยคนึงที่เขาไม่ได้บอกให้ชัดเจนก็คือพระอาทิตย์ตกแล้วมันขึ้นหรือเปล่านะครับ เขาหยุดประโยคไว้แค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องคิดดีๆนะครับ เขาก็บอกว่าเขารู้นะครับว่าพวกเราเนี่ยต้องการการอัปเดต และเราเนี่ยก็ได้ลงทุนกับเกมไป แล้วก็หวังว่ามันเนี่ยจะเติบโต แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ของเขาเองเนี่ยเป็นท็อปสามของเกมบล็อกเชนนะครับ เขาก็ให้เราคิดเอาเองอีกแล้วนะครับว่าทำไมเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะต้องหยุดในการพัฒนาหรือว่าอัปเกรดตัวเกมตัวนี้ในเมื่อเขาติดอยู่ในท็อปสามของเกม ตัวนี้ก็พูดแบบความรู้สึกเนี่ยมันไม่จริงใจนะครับสำหรับประโยคนี้ถ้าคนจะอัปเกรดหรืออัปเดตจริงๆเขาต้องพูดมาได้เต็มปากเต็มคำแล้วนะครับว่าตอนนี้เขากำลังพัฒนาทำอะไรอยู่จะทำอะไรอยู่ทำไมเขาต้องปล่อยให้กระแสเกมของเขาซึ่งมีฐานผู้เล่นเนี่ยเยอะอยู่แล้วเนี่ยค่อยๆหดหายไป เขาก็บอกอีกว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย The next month เนี่ยก็คือเดือนมีนาคมในความหมายตัวนี้ จะเกิดการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ของ Farmer World คำว่าระเบิดในที่นี้ก็ผมมองว่าใช้ศัพท์ที่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ มันไม่ใช่โกรหรือว่าการก้าวกระโดดหรือการเจริญเติบโตนะครับ ตัวนี้ก็ไม่รู้จะระเบิดไปทางไหนนะครับ สองแง่สองง่ามอีกแล้ว แล้วเขาทิ้งท้ายทั้งหมดด้วยคำว่า hope you understand what we mean หวังว่าพวกเราจะเข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรนะครับ ตัวนี้ผมเองก็ยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะถ้าจะให้เข้าใจก็คือแปลตรงๆเลยนะครับ ผมก็อาจจะแปลไม่เก่ง เกมนี้ก็อาจจะอยู่ได้แค่ถึงแค่เดือนนี้นะครับ ถ้าแปลตรงๆนะครับ หรืออีกในหนึ่งเนี่ยเขาเองยังสงสัยอยู่เลยว่าทำไมเขาจะต้องหยุดพัฒนาเกมเนี้ยทำไมเขาไม่บอกว่าเขากำลังพัฒนาอะไรอยู่ทำไมต้องมาถามเรานะครับ ซึ่งเราเองก็ไม่รู้เรื่อง หรือจะให้เข้าใจว่าต่อให้เราเกลียดความมืดเนี่ยพระอาทิตย์ยังไงก็คงตกดิน หรือมันจะหมายถึงว่าช่วงเวลาที่ Farmer World นั้นส่องแสงสว่างนั้นหมดลงแล้ว ตัวนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เพื่อนๆก็ลองแปลความหมายในของเพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะแปลผิดก็ได้นะครับ ขยับเข้ามาดูตรง roadmap ของเขานะครับ ที่ผมติดใจอยู่ที่ผมมาอ่านก็คือตัว ไอ ดี โอ ตัวนี้นะครับ We are working with a partner and investment fund to prepare for the ไอ ดี โอ in November November ตัวนี้เขาก็ไม่บอกอีกนะครับว่าปีไหน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย ข้อความเนี้ยมันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วเขาก็ไม่เคยอัปเดตเลยนะครับ And the listing of Farmer World Token on Exchange เขาก็จะบอกเขาก็บอกว่าเขาจะ list เหรียญ Farmer World เนี่ยใน Exchange ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็น Exchange ไหนนะครับใน November ถ้าเป็น Exchange ของ Alcor เนี่ยมันก็ list มาก่อนหน้านี้นานแล้ว ตัวนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คืออ่า November ปีที่แล้วเนี่ยมันก็เขาบอกว่าเขาจะ list ในกระดานเทรดอื่นนั่นเองนะครับ แต่ก็ยังไม่เห็น list นะครับตัวนี้ผมเองก็เพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็ลองเช็คย้อนหลังดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ทีนี้มาวิเคราะห์ตัว Farmer World นะครับใน DApp ตัวเนี้ยใน ranking ของเว็บ DApp ที่เป็น Third Party ตัวเนี้ยตัว Farmer World เนี่ยอยู่อันดับที่สี่ ตัวเนี้ยผมมาเอะใจตรงที่ balance ตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า balance ตัวเนี้ยทำไมมันเป็นศูนย์เหรียญ ความหมายของ balance ตัวนี้คืออะไร แต่ user นี้ก็คืออคนที่ยังเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสน คน แล้วก็มี volume ปริมาณการซื้อขายเนี่ยครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีอยู่แค่พันกว่าดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งซึ่งมันน้อยมากๆนะครับ เพื่อนๆมาดูสถิติย้อนหลังใน เจ็ด วันนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า Farmer World เนี่ยค่าเฉลี่ย เจ็ด วันเนี่ยมันร่วงมาค่อนข้างเยอะนะครับ มีมูลค่าการซื้อขายเนี่ยเฉลี่ย เจ็ด วันอยู่ที่ประมาณล้านสอง แล้วก็เฉลี่ย สามสิบ วัน มาอยู่ที่อันดับที่ สิบหก นะครับ ตัว balance ตัวนี้ก็ยังอยู่ศูนย์เหรียญ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร ถ้ามองในแง่บวกตัวนี้ ในอัตราการเฉลี่ยตรงนี้ก็เหมือนจะดีขึ้นนะครับ จาก เจ็ด วันก็เริ่มกระเตื้องอันดับขึ้นมา จาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาอยู่ที่ สี่ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปประกอบการพิจารณาดูนะครับ แล้วก็อีกเว็บไซต์หนึ่งที่ผมเอาไว้ใช้ดูก็คือ Play to Earn ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับเกมต่างๆไว้ก็ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ผมจะมาดูใน Chain wax ตัวนี้ก็คือจะเรียงตามโซเชียล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ว่าในระดับโซเชียลเนี่ย community ของเขาเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวมากน้อยแค่ไหน ผู้คนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ใน Chain wax ตอนนี้ก็ที่จะมาก็คือ ก็จะเป็น Crypto Shot นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเปิดขายกล่องอยู่นะครับ อยู่ในช่วง Alpha Test เพื่อนๆก็สามารถไปลองได้นะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะไปลองแต่ว่ายังเห็นว่าอยู่ในช่วง Alpha ผมก็เลยยังไม่เข้าไปนะครับ ผมก็จะมาเข้าลองพวก test พวก Beta Test ต่างๆ เพราะ Alpha นี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะนานแค่ไหน อาจจะ สาม เดือน หก เดือน หรืออาจจะเป็นข้ามปีกว่าจะได้เล่น ตัวนี้ผมก็จะปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ มาดูโซเชียลเขานะครับ ในเครือของ Chain wax เอง ในโซเชียลเขาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาอยู่ที่อันดับ ยี่สิบห้า นะครับ กระโดดมา ตัวนี้น่าจะ ตัวนี้น่าจะกระโดดมาเพราะว่าเขาประกาศ Monthly Report มาเมื่อวานนะครับ เลยทำให้ยอดโซเชียลเขาเนี่ยพุ่งขึ้นมา เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ เราก็จะมาดูตัวข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็คือตัวเว็บนี้ก็จะมาดูความนิยมของคนว่ามีกระแสการตอบรับจากการประกาศหรือความเคลื่อนไหวของโซเชียลเขาเนี่ยเขาก็จะนำมาพิจารณาอยู่ก็คือจะมี Twitter กับ Facebook เพื่อนๆจะเห็นระดับการโซเชียลของเขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการลดไฮลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต่ำมากเลยในช่วง สาม เดือนท้าย เดี๋ยวเรามาซูมดูกัน อย่างตัวนี้ที่กระเตื้องขึ้นมา สามสิบ แจน ก็คือ สามสิบ มกราก็คือจะมีการประกาศของ Monthly Report มานั่นเองนะครับ ก็จะมีคนเข้าไปดูแล้วก็ให้ความสนใจขึ้นมา แต่หลังจากนั้นก็วูบนะครับ ความเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ เหมือนกับเดือนที่ผ่านมานะครับ ตลอดทั้งเดือนเนี่ยมันไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย ซึ่งจะแตกต่างกันกับเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ เขาก็ยังมีความเคลื่อนไหวเรื่อยๆ อย่างตัวนี้นี่เองผมก็มองว่ามันก็จะทำให้ผู้เล่นส่วนหนึ่งเนี่ยไม่มีความมั่นใจในการที่จะเสียเงินเข้าไปเล่นนะครับ พอเสียเงินเข้าไปเล่นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นอีกนานแค่ไหนนะครับ พอมาถึงเมื่อวานนะครับ ก็จะมีการประกาศ Monthly Report มาก็โซเชียลของเขาก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องไปลุ้นกันค่อนข้างเยอะนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ Farmer World เอง ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ ถ้าการเล่นเกมของเพื่อนๆ เอาเงินมาลงเล่นแล้วมันรู้สึกเครียด ผมก็อยากให้เพื่อนๆถอยนะครับ เราเล่นเกมเราเสียตังค์เล่นได้แค่ไหนเราก็ควรเอามาเล่นเท่านั้นนะครับ อย่าให้การเล่นเกมของเพื่อนๆเนี่ยมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ มาดูกันว่าผมจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ผมจะนำมาฝาก ตอนนี้ผมก็ได้ทำเพจ Facebook มาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากให้ผมช่วยแนะนำก็สามารถไปคอมเมนต์ในเพจได้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ